สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาใส่ลอบซิ่งครับผมลอบซิ่ง ลอบซิ่งลอบซิ่งกบครับพี่น้องลอบซิ่ง นี่ครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับพี่น้อง <laughs> เขาก็สีหล่นๆห่างๆนะครับพี่น้องนี่ มองนี้มันมีน้ำเพราะว่าเขาเอ่นว่าอะไรแบบมันติดหนองครับเป็น เขื่อนเลยเป็น เป่งน้ำเป่งหยังมาดกกาครับดกเข่าไปมันก็เลยมีน้ำ ซุ่มสีมีน้ำครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแดดแดด <laughs> เดี๋ยวเบิ่งรอบสิ่งกันครับพี่น้องมานี่ นี่ครับรอบสิ่งหาหลังครับพี่น้องสิใส่หาหลัง ปกติใส่หาหลังนี่ กันมีกบนี่ก็พออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้องใส่แค่นี้พอครับพี่น้อง หลังยาวเด้ครับ เข้าได้สองทางครับนี่ ครับพี่น้อง นี่ ปีกายผมใส่หาหลังนี่โอ้ย เข้าแบบหลังหนึ่งก็หลายตัวอยู่ครับแล้วปีนี้มันก็สิอึดครับผมมันแห้งมันแล้ง มื้อนี้ได้เป็นปลาสับครับพี่น้องเอาปลาสับมาใส่ ปลาสับมาใส่ปกติผมจะใส่เหยื่อปลาหมอ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าหาบ่ได้ก็มื้อนี้เอาปลาสับมาลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่ามันสิ เข้าดีบ่ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งไม้ครับ นี่แหละครับพี่น้องไม้ เลาะปลานี่ ปลาน้ำไหลลงมาจังหน่อย เดี๋ยวลองเบิ่งกันครับว่า สิเป็นตา มีกบเขาบ่ กาวสิใส่เลาะนี่สักสองหลังสามหลังพี่น้องใส่จุ่มๆกันไว้ครับเลาะปลาเลาะนี่แหละครับพี่น้อง ใส่เป็นหม่องๆไปเลยหาหลังสิเขาจักโตบ่ ไปครับไปเบิ่งไม้เฮา หาพี่น้อง ใส่เลาะนี่ครับจักหลังนึง ครับ น้ำจิตเจียเลาะนี่ ครับพี่น้องน้ำจิตเจีย ไหลลงมาเลาะนี่ หากบมันมาเล่นนะพี่น้อง ใส่หมองนี่หลังนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่กันก่อนครับพี่น้อง เคลียร์คือกันล่ะครับกับใส่เบ็ดกบ แบบกันเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เกียร์ประมาณนี้ มันสิเป็นแบบ เป็นแปลนสิ โล่งๆนะครับ กับเสร็จแล้วใส่เหยื่อครับพี่น้องบัดนี้ ปลาสับครับมื้อนี้ เล่นปลาสับ ท่าทางเขานะพี่น้อง มีกิน เสียบไปน้ำครับ ตกแต่งครับบัดนี้ แต่งดีๆครับพี่น้อง กบมันจังเข้า โอ้ย ยุงมันหลายแท้ นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ จะใส่แบบนี้หลังหนึ่งครับพี่น้องนี่ หม่องนี้เลย ใส่ไปหม่องนี้หลังหนึ่ง เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ใส่เหยื่อครับพี่น้อง โอ้ เสียดาย เสียดาย ท่าทางเขานำ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ใส่เบิ่งสองหลังเลยครับ ลอบซิ่ง หากินแบบบ้านๆ ใส่สูตรนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวถามมาลุ้นกันเลยครับ มื้อเช้าสิเป็นจังได ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม หลังจากใส่ลอบซิ่งไว้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ สิเป็นจังไดครับผม เหยื่อปลาสับ ลองเบิ่งครับผม ลอบซิ่งครั้งแรกของปี ครั้งแรกสิเป็นจังไดครับพี่น้อง นะครับ อยู่เลาะป่านั่นแหละครับพี่น้อง ห้าหลัง ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม สิหมานบ่มื้อนี้ ไปลุ้นกันครับ ครับบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตอนเช้าๆ เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คือบ่ล่ะพี่น้อง ไม่เงียบแท้ บ่คุ้นบ่คืนเลยครับพี่น้อง โอ้ มีโตอยู่ครับพี่น้อง มีโตอยู่ เบิ่งผมสิเบิ่งแน่ครับผม หนึ่งโตครับพี่น้อง หลังนี้ เข้ามาหนึ่งโต โอ้ มาหนึ่งโตครับผมหลังนี้ เอา พี่น้อง การอยู่ หลังนี้หนึ่งโต ไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง กบบ่หลายครับปีนี้ รุ่นนี้แหละครับพี่น้อง มาหนึ่งโต หลังที่สอง ใส่ไว้ห้าหลัง เป็นจังไดครับ นี่แหละครับ ไม้เฮา นี่ครับ ใส่ไว้ฮ่มนี่ ปกติคันมันเข้าได้หลายตัว ตัวใหญ่สิตำตึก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 อยู่ดอกพี่น้อง คันบ่ตำแสดงว่ากบบ่หลาย บ่มีกบ จักหน้อยพุ้นครับ จังสิเข้าดี ช่วงนี้ก็มาลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง นี่หลังนี้บ่มีเลย นี่ครับ หลังนี้บ่มีเลย บ่มีจักตัวเลยครับหลังนี้ เงียบกริบเลย เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง การหาอยู่หากินครับพี่น้อง บ่ลองก็บ่รู้ บ่มีกบพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ น้อยแฮง โอ้ ยุงหลาย น้อยหลายครับ นี่ครับ หมู่บ้านหลังเขาใส่ไว้นี่ พี่น้องเบิ่งนำ หมู่บ้านใส่ไว้นี่หลังหนึ่ง มาบ่มีกบพี่น้อง บ่มีกบนี่ เงียบกริบเลย เหยื่อปลาสับ ใส่ไปห้าหลัง ปกตินี่ห้าหลังนี่ก็มีกบได้หลายเลย พอกินแล้วเด้ครับพี่น้อง หลังนี้เป็นจังได ย่านเข้าแต่หลังแรกตัวนั้นอยู่ครับ หลังนี้ก็เนี่ยครับ บ่มี มันบ่ขุ่น ครับพี่น้อง อุ้ย โอ้ย นี่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับพี่น้อง มันบ่ใหญ่นะ <laughs> โอ้ย เป็นเขียดนะครับพี่น้อง เข้ามา โอ้ ใส่ให้เบิ่งเลยเด้อครับพี่น้อง รอบซิ่ง นี่ครับ สิว่าบ่เข้าก็บ่แม่นเลยทีเดียวครับพี่น้อง มันโตบ่ทันใหญ่ อันซ้ำนี่ก็ไคอยู่ครับพี่น้อง ซ้ำตัวนี้ นี่ ซ้ำตัวนี้ก็ไคอยู่ หาหลังลองเบิ่งครับพี่น้อง เอ้า <laughs> ได้ตัวเดียวนี่ล่ะ เพราะว่าที่เหลือมันน้อยโพด นี่ครับ มาใส่ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องหลายคนเพิ่นอยากเห็น ใส่รอบซิ่งลองเบิ่ง ใส่ลองเบิ่ง ต้องจักหน่อยครับพี่น้อง จักหน่อยจังสามารถใส่ใหม่ กบบ่ใหญ่เว้ย <laughs> เนี่ยมันยังเป็นเขียดอยู่ครับ ยังเป็นเขียดอยู่ นี่ครับผม ปล่อยไปเลย เป็นเขียดเป็นฮวกอยู่เว้ย ว่ามันเขียดธรรมดาครับ ฮวกเลย เขียดเป็นฮวก นี่ครับ ที่ได้หากินยากก็สิ มันแล้งหลายมันก็สิตกประมาณนี้ครับพี่น้อง ปล่อยไป ครับพี่น้อง มื้อนี้ผลงานห้าหลัง ได้มาตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอาไปไว้ถ้าป่นตื่มกัน หาได้หมู่มันครับพี่น้อง ก็สองตัวน้อยโพด ก็บ่หลายปานใดครับพี่น้อง กบปีนี้มันแล้งหลายก็หากินยากจักหน่อยครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวถามมันใหญ่ก่อนครับ <laughs> มันได้ใหญ่ สองตัวก็มาตอนอยู่มือนี่ครับพี่น้อง ก็มาใส่รอบซิงให้พี่น้องเบิ่งครับผม ลองเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องหลายคนเพิ่นว่าอยากเห็นกบทันได้ใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรออีกจักหน่อย เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งใหม่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ